นี่นี่นี่ตบเลยตบแม่งเอ้ยทำอะไรวะเอ้ยดีดเลย เออตบ จับหัวเองนนเนี่ยอ้า ทำอะไรกันวะไม่ดีเลยโอ้ น่าเบื่อเฮ้ย เออคุณครับดูนี่สิ เออมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันสิเออ โอเคพี่แดงมาอย่างนี้ใส่หูฟังก่อนเลย โอ้ยจะแพ็กกันหมดเนาะนี่เนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 เจ็บเหลือร้อนแง่ นี่แน่โอ้ยมันแรงเกินเอ้ยต้องใส่ เสียงบอกว่าเอาไปกินสิควะ นี่ นี่ นี่ต่อยเลยทำอะไรลูกน้องฉันฮะ จะทำเอ้ยแสบตาเว้ย นี่จะทำอะไรฮะทำอะไรจะเข้าสิงเหรอ นี่ ดึงออกมาลิ้นแกใช่ไหม ก็มานี่ฉันจะเปิดมาแล้วจริงแล้วกันนะ ต่อย ต่อยต่อย โอ้ what the fucking hell is that? จะทำลูกน้องฉันฉันไม่ยอม เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ใหญ่ จับมือกันไหมเฮ้ย เอ้ย อะไรอะไร สวัสดีพวก ทำอะไรกันอยู่ ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอเออใช่ทำไมฉันก็จะมาหาพวกนาย มาหาทำไมอ่ะก็มาเดินเล่นมาเดินเล่นอะไร กลับกันเถอะแต่ผมบินไม่ได้อะพี่ใหญ่มาดิพาไปดิว้า เฮ้ยฉันอยู่แม้กลับได้แล้วโว้ยจะมายืนอะไรตรงนี้ฉันไม่กลับโอ้ย บอกคำใหญ่ วิ่งเร็ววิ่งเข้าวิ่งเข้า วิ่ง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 โอ้ย ใครมันระเบิดวะ โอ้ไม่อย่าเพิ่งเอาสิ จับจับ ป้อง มาละจ้ามาละจ้ามาละจ้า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  ยิงเลยทำอะไรไม่ได้หรอกจ้ามาทำหน่อย มาว่าฉันเหรอทำอะไรจ้า กระจอกนะมาว่าฉันเลย แค่ปล่อยเสียงเว้ยฉันยังไงล่ะ ทนไม่ไหวแล้วเว้ย ฉันเราจริงกับแกละกันป้องหนึ่งป้องหนึ่งป้อง ป้องป้องป้องหนึ่ง นี่โอ้ หวัดดี แกโดนพลังใหม่ของฉันไปหน่อยยังไงล่ะ ฮิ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  โอ้ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ พี่ ต้องนิ่ง ไปละจ้า มันแม่งยังถอนหัวได้อยู่นะจ้าไปละจ้า เออ แล้วร่างกายมันทำอะไรต่อ ไปนิวเคลียร์จ้า โอ้ shit นิวเคลียร์โอ้ไม่โอ้ไม่ รีบหายตัวเร็ว โอเคกูหายตัวก่อน